เธอจำได้ไหมวันนี้อะไรที่เราควนเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลิดเนกว่ามไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้มด้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกๆวันยังจำได้ไหม เรื่องเลาเล็กๆแต่สุขใจและอบอ,อุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ ขนานี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม